สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เดินหน้าผนึกพลังผู้ให้บริการทางธุรกิจ BDSP ทุกภาคส่วน และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ พร้อมจัดทำเรตติ้งประกอบการพิจารณามอบรางวัลผู้ให้บริการทางธุรกิจดีเด่น ประจำปี 2567 ปัจจุบันระบบ BDS มีบริการที่เกี่ยวข้อง ทั้งการให้คำปรึกษาในการจัดทำ carbon footprint ภายในสถานประกอบการ นอกจากนี้ยังมีบริการในการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจในปัจจุบัน
อยากให้ผู้ประกอบการ MSME ทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกภาคส่วนทุกเครือข่ายของ MSME เข้ามาใช้บริการกันเยอะๆ เพราะว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สสวนะคะทำนโยบายมาให้แล้วก็อยากจะต่อยอดให้ผู้ประกอบการส่งเสริมศักยภาพ แล้วก็พัฒนาพื้นฐานโครงสร้างทางธุรกิจของผู้ประกอบการ MSME ทุกๆธุรกิจนะคะได้เติบโตเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะ